ระบบการเรียนการสอน ระบบการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น วิธีการจัดระบบหรือสร้างระบบ ระบบการเรียนการสอนของไทเลอร์ วิธีการจัดระบบหรือสร้างระบบมีขั้นตอนดังนี้ 1. การกำหนดจุดมุ่งหมายของระบบ 2. การศึกษาหลักการทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง 3. การศึกษาสภาพการและปัญหาที่เกี่ยวข้อง 4. การกำหนดองค์ประกอบของระบบ 5. การจัดกลุ่มองค์ประกอบ 6. การจัดความสัมพันธ์ขององค์ประกอบ 7. การจัดผังระบบ ระบบการเรียนการสอนของไทเลอร์ ไทเลอร์มีแนวคิดเกี่ยวกับหลักการพัฒนาหลักสูตร และการเรียนการสอนเชิงระบบที่มุ่งเน้นความเชื่อมโยงกันระหว่างจุดมุ่งหมายทางการศึกษา ประสบการณ์การเรียนรู้ และการประเมินผล โดยทั่วไปเรียกว่า Taylor Loop Taylor Loop มีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ จุดมุ่งหมายการเรียนรู้ 1. ระบุผลการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ระบุสาระสำคัญของการเรียนรู้ 3. ช่วยชี้แนะการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ของผู้เรียน การประเมินผล 1. ยึดจุดมุ่งหมายเป็นหลัก 2. นำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนา จุดมุ่งหมาย การประเมินผล กิจกรรม มันก็จะวนกันไปเป็นลูปแบบนี้นะคะ